ถูกถูก
หน้าเดี๋ยวนี้เรียวแล้วอ่ะ ใครบอก บอกว่าบานออกบานออกมา กินแต่ขนม
นี่แหละจูน
อ๋อ
ชื่อจูน
เน็ตเออ
เย็นนี้คงใส่ต้องต่อขายาวกว่านี้
ตาเนี่ยตุ่มมากเลยอ่ะ ตาข้างไหน
ส่งให้จูน
ตายตายตายยุ้ยตายตายตายเออต้องตายโถเอ้ยจ้าว่ะ
ถ่ายไม่ทันอ่ะ
โอ้โหวันหลังก็ตั้งกล้องอัดไว้ตั้ง
ไม่มัวแต่จะเรียกคนนู้น
ตามัน
มันเป็นยังไงทันไหม ทันปะ
โอ้ย
ขอเผื่อรู้ด้วยพี่กันยังตี โอ้ยพี่พิมขอโทษนะคะ ขอให้ฟ้าด้วย ใครมาแล้วบ้างคะ ไอแนน ไบร์ทมากันหมดแล้วว่างั้นเถอะไบร์ทมาแล้ว
ไบมาแล้ว
ฮะ พร้อมเหวี่ยงกันยังไม่เจ็บเลยอ่ะ เราเอาบรรยากาศ เนี่ยลามเนี่ย ไม่มันต้อง จริงๆเพราะว่ามันเหวี่ยง
อืม
เหวี่ยงแรงมากเลยเนาะ แต่มามั่นคงใช่ไหม
มาถึงใบเหวี่ยงนะ เล่นจะตายเลยอ่ะเหมือนจะหลุดอ่ะ ไม่คือคุณนิวเขาแบบ แรงเขามั่นคง
เนทไม่มั่นใจในตัวไบ
เอสวยว่ะ มั่นใจมั่นใจดูคนนี้เอาแล้วกัน
ไปตีกันกลางสนามอีกว่า
สบายกว่าเดิมแล้วเห็นไหม
เทสสวยเทสสวย
ไปไปเหวี่ยงเบลนะ
เออกำลังจะคิดเลย
ไปซ้อมเหวี่ยง
ครูมันเข้าหน้าไม่ถึงใช่ไหมครู นี่เป็นไง
โอ้โห ซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูม
เอาอีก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 
ไม้ค่ะ
เขาอีกเขาอีก
ยากอ่ะ
ได้ยัง
ได้ยังได้ยังได้ยัง
แล้วปะเนี่ย มันเป็นแบบลื่นเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ใช่กำลังจะบอกว่ายิ่งกว่ากล้องหน้าอีก
เดี๋ยวมาไม่เกี่ยว
เปลี่ยนเครื่องเถอะ
อย่าตกลงกันนานดิ
เขาอยากให้เราคุยกัน
โอ้ยก็เพราะเป็นกล้องหลังมันก็เลยมืด
จริงเหรอ
จริง พอเรากดใช่ไหมมันพักเอาเขามืดนึกว่าจอดับเนี่ย
เออ
ไม่ได้พี่บังกล้องตัวเองพี่บังกล้องตัวเอง
ใช่ค่ะ
ใช้ใช้กล้องหน้า
อ่ะให้อ่ะมา
นี่เจ้าของ
ขอโทษนะทุกคน
ขอเจ้าของทำเองขอเจ้าของทำเอง
ห้าม
มันต้องใช้เสียงใช่ไหม ถ่ายรูปมันต้องใช้เสียง
กล้องหน้าไง
มีอะไรอ่ะ ระบบเซ็นเซอร์เหรอ
เซ็นเซอร์
เซนเซอร์มันต้องปิดหน้า
นี่ไงแล้วเออไม่ไงไปสกิดมานะ
เม่นสะกิดมัน
ดูด้วยว่าพร้อมยัง
ปิดข้างหลังก็ดับตลกอ่ะ
จริงเหรอ
เนี่ย
แมนโนแมนโน
นึกว่าตู่เพิ่งสองอ่ะ
อันนั้นตลกไหนลองอันนี้สิ นั่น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 อันนี้มันเปลี่ยน
เขายังไม่พร้อมเลยเขาจัดผมโมนมีเพลงจัดเขายังร้อง
จ้า ที่ตัวเองใส่เขายังรอเลย
แม่แม่ไม่รอพล่า
โอ้โหจะทิ้งหน้าอยู่แล้วเซลฟี่เนี่ย ยาวได้อีกไหม
เฮ้ยพี่อยู่พี่เข้าข้างหน้าไม่ถึง พี่เลยทำแบบนี้
เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนชุดได้เหมือนกัน
นะเอมเหรอ
เน็ตรู้ไหมทำไมพี่ทำแบบนี้ตอนเย็นมีมาห้าล้านคนเนี่ยพี่เลยต้องใช้เสาเนี่ย
ห้าล้านคนนี่ไม่ได้ลุมน้องหมดเลยใช่ปะ
เดี๋ยวเข้าไม่ถึงอ่ะ
รู้เลยเคสใครอ่ะ
บทอะไรเปล่า
ศิลปิน
แรง
อยากได้เพลงใคร
ใช่
ตูนเรียกพี่ตูนสิ พี่ตูน พี่ตูนมองต่ำ
พี่สีส่งให้นะ
โอ้
โอ้ พอเอ้ย
โอ้โห ทางทางหมุนด้วย
พี่ฟ้าค่ะแขนพี่ฟ้าเต็มกล้องเลยนะพี่ฟ้า แขนพี่ฟ้าอันเดียวเต็มบังพี่เน็ตหมดเลยกับพี่ฟ้า
บังทั้งตัว
แน่หมุนด้วย
ทำไมมันร้อนๆเนาะ
เอา นะ
เป็นแม่ใส่แขนยาว
ทำไมมันหนาว
จับหมดเลยคือ
ชุดน่ารัก
โดนนัดกับมิกกี้เมาส์เจอกัน
พี่เนทรู้ไหมนั่นใครอ่ะพี่ตูนนะวันนี้เขาบอกเขาเป็นพี่ตูน
จะออกไปแต่คอฟอ
เป็นพี่ตูนทั้งอาทิตย์เนี่ย
เอ้ยพี่ตูน พี่ตูนพี่ตูน พี่ตูนไม่ซักผ้าเหรอ
ไป มันเล็กหัวไปหัว เปลี่ยนมุมด้วยดีกว่า ไม่เป็นไร
อะไรแล้วนะ
นี่มีคนฝากมา
ของเขา แหมพูดสกายแล้วมีคนฝากมา
พี่เต้พี่เต้ส่งเองก็ได้ไหมวะอยู่ใกล้
ไม่ก็จะถ่ายไปเรื่อยๆไง
ไม่ต้องฟุ้งฟิ้งมาก
ๆเออ
ยังไม่เช็ดเลย
แล้วพูดทำไมประจานทำไม
ฟุ้งฟิ้งนี่คือสกปรกเหรอพี่เต้เพิ่งรู้
เช็ดให้
โอ้โห
มันรู้สึกมัวมาก
คือแต่มันดู
ไม่มัวค่ะ
ถ่ายมา
มันเป็นกล้องหน้าไง
เป็นแต่รถ
นึกว่ามันทำ
มัวเนี่ย
มันยืนห่างกัน เปลี่ยนตอนนี้
อยากได้ด้วยเอาไป
ของพ่อของป้า ยืนใกล้กัน
วอนโดนจริงจริงฟ้า เป็นบ้านด้วย พูดเลยนะ
ถือกล้องหน้าบังหน้า
โอ้ยสวยว่ะใครอ่ะ
ดีมาก ระวังเข่าเสื่อมนะพี่ตี
ฮัลโหล
สี
ของก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
สรุปว่ามีคนเฝ้าของอยู่ตรงนั้นไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีใครเฝ้าดูเลยเหรอ
แต่ไม่มีปัญหาหรอกมัน
มิวไม่ใช่ไอ้ดอกดอกไม้ลูกกระตังหาย
มีพี่
มีเหรอมีเหรอ
เก๋ เรด
กี่
พี่ไบร์ทเอ้ยรองเท้าเปียกกับลูกน้ำขนาดนั้น
เดี๋ยวลื่น
ขอฝั่งนี้ด้วยได้นะคะ
เก๋สวัสดีค่ะ
เนสาขอใส่คู่หน่อย
พี่เดียวทีมมา
ไม่ไม่มอง ไม่มองกล้องเลยเลยเนาะ อ้าวหายไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
ไม่ได้สามนาที
แม่อะต่อให้พี่เบิร์ดเหรอ